ในเว็บบอร์ดชื่อดังอย่างพันทิปเนี่ยนะครับ มีเรื่องเล่าลึกลับอยู่เรื่องหนึ่งที่แบบถูกพูดถึงกันเยอะมาก วันนี้เราจะมาลองแกะรอยเรื่องราวสุดสะพรึงนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ คือก่อนจะไปกันต่อนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของกระทู้เขาออกตัวไว้ชัดเจนเลยว่า จะเป็นเรื่องจริงหรือนิยายก็ไม่ทราบ อ่านเอาความบันเทิงนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่เขาได้ยินมาจากคนใกล้ตัวอีกทีหนึ่งก็ฟังกันเพลินๆแต่บอกเลยว่าขนลุกไม่เบาเหมือนกัน เรื่องทั้งหมดนี่นะครับ มาจากความทรงจำของคุณแม่ของผู้โพสต์เองเลย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่คุณแม่ยังเป็นสาวๆ อายุแค่ประมาณ สิบห้าสิบหก ปีเท่านั้นเอง แต่กลับเป็นภาพที่มันฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้เลย เอาละครับ ตัวละครหลักของเรื่องนี้ก็คือสามพี่น้องที่สนิทกันมาก ตัวติดกันตลอด คนโตสุดก็คือคุณแม่ของผู้เล่าเรื่องนั่นเอง แล้วก็มีน้องสาวอีกสองคน คือคุณน้าแย้ม คนนี้จะนิสัยเรียบร้อย อ่อนหวานหน่อย ส่วนคนเล็กสุดท้องเนี่ยชื่อคุณน้าเยม จะร่าเริงสดใส ทั้งสามคนรักกันมากครับ อยากให้ลองนึกภาพตามนะครับ ฉากหลังของเรื่องนี้คือสมัยก่อนเลย ถนนยังเป็นดินลูกรังอยู่เลย สองข้างทางก็มีแต่ทุ่งนากับป่ารกๆ นี่แหละครับ คือเส้นทางที่สามพี่น้องต้องเดินผ่านทุกวี่ทุกวันเพื่อไปโรงเรียน กิจวัตรประจำวันของพวกเธอก็จะวนๆอยู่แบบนี้แหละครับ ตื่นมาช่วยงานที่บ้านก่อน แล้วก็เดินเท้าไปโรงเรียนหลายกิโลเลยนะ ผ่านทุ่งนา ผ่านป่ารก แล้วที่สำคัญคือต้องผ่านศาลไม้เก่าใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเป็นประจำ กว่าจะถึงโรงเรียนก็แทบจะหมดไปครึ่งวันแล้ว ซึ่งไอ้ความซ้ำๆจำเจนี้แหละครับ ที่มันกำลังจะเปลี่ยนไป แล้วทุกครั้งที่เดินผ่านศาลไม้เก่าที่ว่าเนี่ยนะ ทั้งสามคนก็จะยกมือไหว้ เป็นเรื่องปกติที่ทำกันทุกวันเลยครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า การกระทำที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนี่แหละกำลังจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญทั้งหมด แล้วเรื่องมันก็เริ่มเปลี่ยนไปในเย็นวันหนึ่งครับ วันนั้นเนี่ย คุณน้าแยมรู้สึกไม่ค่อยสบายอยู่แล้วด้วย แล้วจังหวะที่กำลังเดินกลับบ้านกันนี่แหละครับ ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย บรรยากาศตอนพลบค่ำมันก็เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ ฟ้าเริ่มมืด ทุกอย่างมันดูวังเวงไปหมด แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือ มันมีเงาคนยืนอยู่ตรงนั้นครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนนิ่งๆ อยู่ข้างศาลไม้เก่า คุณแม่ของผู้เล่าเรื่องเนี่ยจำลักษณะผู้หญิงคนนั้นได้แม่นเลยนะ ว่าเป็นผู้หญิงวัยกลางคน ผมยาวประมาณบ่า ใส่เสื้อสีดำแล้วก็นุ่งผ้าถุง คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรกันมากหรอกครับ ก็รีบจูงมือน้องๆ เดินกึ่งวิ่ง ให้มันผ่านๆไป แต่ภาพที่มันติดตาคุณแม่มาจนวันนี้เลยนะครับ คือดวงตาของผู้หญิงคนนั้น คือจังหวะที่เดินผ่านเนี่ย ท่านเผลอหันไปมอง แล้วก็เห็นว่าสายตาคู่นั้นมันกำลังจ้องมาที่พวกเธอเขม็งเลย ไม่ละสายตาไปไหนเลยครับ แล้วจังหวะพีคที่สุดก็มาถึงครับ ผู้หญิงคนนั้น ยิ้ม เขายิ้มออกมาครับ เป็นรอยยิ้มที่แบบ ทำให้ทั้งสามคนเผ่นกลับบ้านแบบไม่คิดชีวิตเลย คืนนั้นก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่มันอาจจะเป็นแค่ความสงบก่อนพายุลูกใหญ่จะมาก็ได้ เรื่องราวจริง ๆ มันเริ่มในเช้าวันต่อมาเลยครับ จู่ๆอาการป่วยของคุณน้าแย้มก็ทรุดหนักลงแบบรวดเร็วมาก อาการของคุณน้าแย้มนี่คือทรุดลงเร็วแบบผิดปกติเลยนะครับ จากวันแรกที่แค่ไข้ขึ้นสูง ผ่านไปไม่กี่วันก็เริ่มมีอาการแปลกๆ ท่านจะสะดุ้งแล้วก็กรีดร้องเสียงดังลั่นทุกคืนเลยครับ จนพอครบอาทิตย์หนึ่ง อาการก็คือหนักมาก จนน่าเป็นห่วงสุดๆ ตอนนั้นสถานการณ์ในบ้านมันตึงเครียดมากเลยนะครับ มันเหมือนเป็นความจริงสองด้านที่ไม่ตรงกันเลยอะ ด้านหนึ่งหมอก็บอกว่า เอ้ย เป็นแค่ไข้หวัดใหญ่ แต่อีกด้านหนึ่งคุณน้าแย้มกลับทรมาน แล้วก็บอกทุกคนว่ามีคนจะมาทำร้าย แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อท่านหรอกครับ ทุกคนก็คิดว่าคงเป็นเพราะพิษไข้ที่ทำให้ฝันร้ายไปเอง พอการรักษาแบบแผนปัจจุบันมันไม่ได้ผล อาการของคุณนายแย้มก็มีแต่จะแย่ลง แย่ลง ทุกคนในบ้าน โดยเฉพาะคุณลุงที่เป็นพี่ชายคนโตสุดเนี่ย ก็เริ่มเอะใจแล้วครับ ว่าเรื่องเนี้ยมันชักจะแปลกๆแล้วนะ มันไม่น่าจะใช่แค่อาการป่วยธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะ พอสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นเลยนะครับ คุณลุงก็เลยตัดสินใจครั้งสำคัญเลย คือจะไปตามผู้เชี่ยวชาญอีกสายหนึ่งมาช่วยดูอาการ แล้วการตัดสินใจครั้งนี้นี่แหละครับ ที่เปลี่ยนทิศทางของเรื่องราวไปทั้งหมดเลย ผู้เชี่ยวชาญที่ว่าเนี่ยก็คือหมอยาครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ ผู้รักษาแบบแผนโบราณที่มีความรู้ทั้งเรื่องสมุนไพร แล้วก็อาจจะมีวิชาอาคมที่ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีได้ด้วย พอหมอยามาถึงแล้วก็ตรวจดูอาการปุ๊บนะ เขาก็พูดออกมาคำหนึ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจเลย เขาบอกว่าลักษณะแบบนี้มันเหมือนคนโดนของ หรือก็คือถูกทำคุณไสยใส่นั่นแหละครับ หมอยาก็เลยให้ยาสมุนไพรมาต้มให้กินเพื่อบรรเทาอาการ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าตัวยา คือคำสั่งเด็ดขาดที่เขากำชับกับทุกคนในบ้านไว้ คำสั่งนั้นก็คือ หมอยากำชับหนักแน่นเลยนะครับว่า ห้ามคนแปลกหน้า หรือคนไม่รู้จักมาเยี่ยมเด็ดขาด ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย แต่เรื่องมันก็พลิกแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ คือหมอยาพูดยังไม่ทันขาดคำเลย ก็มีกลุ่มเพื่อนของคุณตาคุณยาย แวะมาเยี่ยมที่บ้านพอดี ซึ่งก็มีทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จักปนๆกันมาด้วย แต่ในกลุ่มแขกที่มาเยี่ยมเนี่ยนะครับ มันมีหญิงแก่คนหนึ่งที่ท่าทางแปลกๆ คือเขายืนนิ่งๆ อยู่แค่หน้าประตูบ้าน ไม่ได้เดินเข้ามาเหมือนคนอื่นๆ แล้วสายตาของเขาก็จ้องไปที่คุณน้าแย้มที่นอนป่วยอยู่บนเตียงไม่วางตาเลย แล้ววินาทีที่คุณนายแย้มลืมตามาสบตากับหญิงแก่คนนั้นพอดี ท่านก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงเลยครับ ทุกคนในบ้านก็ตกใจ หันไปมองเป็นตาเดียวกัน แล้วภาพที่เห็นก็คือ หญิงแก่คนนั้นกำลังยิ้มเป็นรอยยิ้มแบบเดิม ที่เย็นยะเยือกเหมือนเดิม และนี่แหละคือจุดพีคของเรื่อง พอหมอยาเห็นรอยยิ้มนั่นปุ๊บนะ เขาของขึ้นเลยครับ ระเบิดอารมณ์ออกมาทันที วิ่งเข้าไปชี้หน้าหญิงแก่คนนั้น แล้วก็ตะโกนลั่นบ้านเลยว่าอีสัตว์ มึงยิ้มทำไม รีบกลับไปเลยนะ อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก อย่างมึงเนี่ยไม่ได้ตายดีหรอก พอสิ้นเสียงตะคอก หญิงแก่คนนั้นก็แค่ยิ้มอีกทีหนึ่งก่อนจะหันหลังแล้วก็เดินจากไปเงียบๆ แล้วเรื่องมันก็จบลงแค่นั้นเลยครับ คือผู้เล่าไม่ได้บอกต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วชะตากรรมของคุณน้าแย้มเป็นยังไง หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับหญิงแก่ปริศนาคนนั้น มันทิ้งไว้แค่คำถามที่ยังคาใจเราทุกคนอยู่เนี่ยแหละครับว่า แท้จริงแล้วในรอยยิ้มของผู้หญิงคนนั้น มันมีอำนาจมืดอะไรซ่อนอยู่กันแน่